ขอกราบสวัสดีนะครับขอกราบสวัสดี ทุกท่านในความเคารพนะครับ ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เนาะผู้มีโอกาสติดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม วันนี้นะครับวันนี้ ช่อง YouTube ของบ่าวเมืองศรี วี สอง เนาะ
ครับผม
บ่าวเมืองศรี วี สอง มีโอกาสได้ มาเยี่ยมเยียนอู่เรานะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะ มาให้ดูนะครับแต่ละคันเนาะ
ครับ
ในส่วนของวันนี้ให้มาดู หกหกสี่ศูนย์ ก่อน นะครับคันนี้เป็น หกหกสี่ศูนย์สอง ของเรานะครับคันนี้ คันนี้เป็น หกหกสี่ศูนย์สอง ของเรานะครับจะจัดส่ง สปป.ลาวนะครับ จัดส่ง นะครับคันนี้ก็ลูกค้าโอนมามัดจำนะครับมามัดจำ คันนี้ก็จะได้เป็นรถเช็คเนาะได้ทำเครื่องยนต์ให้ใหม่นะครับเช็คปั๊มโซล่าฉีดใหม่เช็คระบบคลัตช์
ครับผม
เช็คระบบเฟืองท้ายซีลล้อเช็คปั๊มแดงได้ปั๊มขาวใหม่นะครับคันนี้ได้ยางหน้ายางหลังใหม่เนาะเบาะใหม่หลังคาใหม่ ระบบไฟระบบสีแบตเตอรี่ท่อไอเสียบังโคลนหลังคู่ใหม่นะครับคันนี้แต่ว่า สีลูกค้าสั่งเป็น สี คล้ายๆสีชมพูนะครับ
ครับผม
จะเป็นคานเป็นใบมีดเป็นบังโคลนเป็น
อืม
ฝากระโปรงเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์นี่เป็นเป็นสีชมพู
ครับ
นะครับก็จะ น่าจะประมาณไม่เกินสิบห้าวันคันนี้ได้ส่งแน่นอน ถ้าอยากได้หกสี่ศูนย์รถเช็คคานหน้าคาโลแบบนี้นะครับเล่มผมบนอยู่ที่ ช่วงนี้ขายอยู่ที่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาท
หกแสนเจ็ดหมื่น
ครับผมถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคันคาโลนะ
ครับ
การคาโลรถเช็คเนี่ย หกแสนเจ็ดหมื่นได้ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่ยางแท้ห้างนะครับเบาะใหม่หลังคาใหม่ ระบบไฟระบบสีแบตเตอรี่ท่อไอเสียบังโคลนหลังคู่ใหม่เช็ค ทำเครื่องยนต์เช็คปั๊มโซล่าเช็คระบบคลัตช์เช็คเกียร์เช็คเฟืองท้ายซีลล้อได้ปั๊มขาวใหม่นะครับปั๊มขาวใหม่ปั๊มแดงเช็คใหม่น้ำมันไฮดรอลิกใหม่ ทีนี้ ในการจองช่วงนี้ก็ต้องจองนานหน่อยเนาะ
ครับผม
เพราะว่ารถเยอะมากตอนนี้ติดจองเยอะมากเลยครับ ทำไม่ทัน
ประ ประมาณกี่คันครับเนี่ย
ช่วงนี้ติดจองเกือบเกือบยี่สิบคัน
อืมเกือบยี่สิบคันครับผม
ใช่ครับที่ติดมัดจำตอนนี้ที่ที่ ที่ถ้าถ่ายไปด้านด้านโน้นมีติดจองทุกคันแล้ว
ครับผม
นะยกยกกล้องมาดูฝั่งโน้นครับนะด้านหลังก็ติดจองแล้วเนี่ย
อืมอุ้ยเต็มเลยครับผม
ครับติดจองหมด ช่วงนี้ก็ติดจองเยอะมากถ้าถ้าจะได้เป็นหกสี่ศูนย์คาโล ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนี่ก็จองประมาณ สามถึงแปด เดือน
สามถึงแปดเดือน
สามเดือนถึงแปดเดือนครับไม่ใช่ง่ายๆกว่าจะได้รถมา
ครับผม
กว่าจะมาเช็คกว่าจะทำสีกว่าจะทำไฟไฟนี่มีไฟให้แปดดวงนะครับผม มีไฟสูงไฟต่ำแยกสวิตช์ไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไฟสปอตไลท์ใส่แตรให้ด้วย
ครับผม
มีแตรให้ด้วยนะครับมีคือมัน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 เช็คเยอะ
ได้ครบทุกอย่าง
ใช่ครับเช็คเยอะมากกำไรน้อยนิดนะครับรถเช็คนี่กำไรน้อยนิดเพราะว่าถ้าคนที่เขาเล่นรถมีรถมาก่อนถ้าบวกประมาณเกือบเกือบสี่สิบรายการถึงกิโลมันเยอะมาก เอาปากกามาจดเลยครับอันดับหนึ่งยางหน้าใหม่
ครับผม
คู่หนึ่งเท่าไหร่สอง
อืม
ยางหลังใหม่คู่หนึ่งเท่าไหร่แล้วก็จดไว้ค่าแรงด้วย ต่อไปก็จะมีเบาะเท่าไหร่หลังคาเท่าไหร่ แบตเตอรี่เท่าไหร่ท่อไอเสียเท่าไหร่
ครับ
แล้วทีนี้มาระบบไฟทั้งคันเท่าไหร่ระบบสีเท่าไหร่ ต่อไปมาจดเครื่องมาจดปั๊มโซล่ามาจดคลัตช์มาจดเกียร์มาจดเฟืองท้าย มาจดซีลล้อสองข้างมาจดปั๊มแดงแล้วได้ปั๊มขาวใหม่ปั๊มขาวลูกถึงสองหมื่นกว่านะ
โอ้
นะครับเฉพาะเอางี้เฉพาะยางหน้ายางหลัง แล้วก็ปั๊มขาวเนี่ยเกือบแสน ถ้ายางหน้าใหม่ยางหลังใหม่ แล้วก็ได้ปั๊มขาวใหม่กับวงบวกบวกน้ำมันเนี่ยเพราะน้ำมันมันสามถังห้าสิบสี่ลิตรนี่ถังนึงก็เกือบเกือบพันห้าสี่พันห้ากรองลูกหนึ่งก็ เก้าร้อยบาทถ้าเอายางหน้ายางหลังปั๊มขาวแล้วก็น้ำมันแล้วก็กรองเกือบแสน
อืม
อย่างอื่นคิดดูครับ ทำทั้งคันนะครับกำไร ผมจะบอกให้ครับกำไรรถเช็คนี่นิดเดียวแต่กำไรที่เขาขายกัน รถตามสภาพนะอันนั้นเขาได้เยอะเพราะว่ามาแค่ล้างขายมันทำอะไรทุกอย่างแค่ล้างไม่เกินสองสามร้อย
อืม ครับผม
อันนี้มันทำเยอะทำเยอะมากเพราะฉะนั้นเราอยากจะได้รถ เป็นรถเช็คก็ทักมาเนาะ
ครับผม
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคาร์นิวนี่แปดแสนกว่า
แปดแสนกว่าคานิว
ใช่ครับ คาร์นิวนี่แปดแสนห้ารถเช็คครับผม
ครับผม
คาราโลหกแสนเจ็ด
อืม
บอก เอฟ ซี ได้เลยทุกท่านเลยครับคันคันคันคาราโลนี่หกแสนเจ็ดหมื่น
ครับผม
รถเช็คทีนี้คาร์นิวนี่ แปดแสนห้า
แปดแสนห้าคานิว
เพราะว่ารถรถซื้อเข้าเนี่ยยังไม่ทำอะไรคันนิวก็อยู่ที่ เกือบเกือบหกแสนหกแสนกว่าแล้วเฉพาะซื้อเข้าเนี่ยก็ยังไม่ได้เช็คอ่ะ
ครับผม
คิดดูครับผม <laughs> ทำเยอะทำเยอะ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็จะส่งสปป.ลาว
ครับผม
นะครับน่าจะประมาณไม่เกินสิบห้าวัน ว่าต้องมาทำระบบสีพวกข้างล่างแล้วก็สีฝากระโปรงตรงนี้ให้ใหม่ นะครับเป็นรถเช็คนี่ก็เป็นรถเช็ค สนใจทักมานะบ่าวบางสีเนาะ
ครับผม
อยากได้รถไว้ใช้
ครับ
เป็นรถเพาเดียวราคา สองแสนกว่าสามแสนกว่าหรือว่าจะได้สองเพาเป็น หกสี่ศูนย์เป็นตัวคาร์โรตัวนิวก็ทักมา
ครับมีทุกรุ่น
มีทุกรุ่นครับอยู่ที่อยู่ที่คนซื้ออยากได้
ครับ
ถ้าอยากได้ตาซ้ำก็มีครับมันไม่ได้ไม่ได้แพงหรอกอยู่ที่สี่สิบสี่สิบกว่า
อืม
นะครับสี่สิบสี่สิบกว่าไม่ถึงห้าสิบ
แล้ว แล้วแต่ลูกค้า
แต่ว่าตามสภาพนะครับผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนี้เช็คของข้างหน้าให้ด้วย
ครับ
ทักมานะครับศูนย์แปดหกสองสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าหก ศูนย์แปดหกสองสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าหก
ครับผม
อ่ายินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพเนาะบ่าวบางสีเนาะ
ตามนี้ตามนี้ ครับผม
ศูนย์แปดหก สองสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งห้าหก
ครับผม
สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเมืองศรี วี สอง ด้วยเนาะ
ครับ
ช่อง YouTube บ่าวเมืองศรี วี สอง
ครับผม
วันนี้ขอกล่าวสวัสดีครับผม